ในระยะแบบช่วงตัวเขาแบบนี้เลย
อันนี้คือ Veiled Chameleon นะคะ
Veiled Chameleon ใช่
น้องก็จะหน้าตาแบบนี้เลยเห็นป่ะ
ครับ
มีโหนกตัวสีเขียวเข้มเขามองได้แบบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศา คือลูกตาเขากลิ้งไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่น
ใช่
ของ Veiled Chameleon
ครับแล้วก็มีลิ้นลิ้นอีกอย่างหนึ่งลิ้นที่ยาวในการกินแมลง
และไอตัวนี้คือใครคะเนี่ย
ตัวนี้คือ Panther Chameleon เป็นเป็น chameleon สายพันธุ์หนึ่งของ chameleon เหมือนกันเนี่ยแหละ
พี่จอบคนเลี้ยงกิ้งก่าแบบนี้ต้องมีแบบใบอนุญาตเลยปะ
ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าเพราะว่าอันนี้คือเราซื้อขายในประเทศได้ไม่ผิดกฎหมาย
อ๋อไม่ต้อง เธอฉันอยากให้มันเกาะหัวฉันน่ะ ได้ปะคะพี่
<laughs> ได้ครับได้
อย่าขี้นะ
<laughs> ตัวนี้จะเป็น medium tan
อ๋อมีเดียมทา
medium tan เพราะมีเหมือนมีถุงเท้าใส่ที่มือ
น หนูรู้สึกว่ามีตัวหนึ่งไต่ขึ้นไปบนหัวหนู ใครอยากติดตามความน่ารักนะคะ ดูได้นะคะในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะคะ วันเสาร์ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมีตอน chameleon รับรองว่าได้เห็นกันเต็มอิ่มแน่